สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักหน่วยล่างนะคะ ตัวเดียว สูตรใหม่นะคะทุกคน วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่1นะคะ หลัก10คูณด้วย8ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่2นะคะ หลักร้อยนะคะ คูณด้วย5 4คูณ8นะคะ ได้32ใช้2นะคะ บวก5คูณ5นะคะ ได้25ใช้5 2บวก5นะคะ ได้7เลขที่ออกนะคะ7 7 7นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ7นะคะ คูณด้วย8ได้56ใช้6นะคะ บวก5คูณ5ได้25นะคะ6บวก5นะคะ เป็น11ใช้1เลขที่ออกนะคะ6 1เข้าที่1นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ9คูณ8นะคะ ได้72ใช้2บวกนะคะ5คูณ5นะคะ ได้25 2บวก5นะคะ ได้7เลขที่ออกนะคะ8 7 7นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ9คูณ8นะคะ ได้72ใช้2 3นะคะ คูณ5ได้15ใช้5 2บวก5นะคะ ได้7เลขที่ออกนะคะ3 7 7นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ4นะคะคูณ8ได้32ใช้2นะคะบวก2คูณ5นะคะได้10ใช้0บวกนะคะ2บวก0นะคะได้2เลขที่ออกนะคะ2 2 2นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ5คูณ8นะคะได้40ใช้0บวก3คูณ5นะคะ ได้15ใช้5เลขเด่นตัวเดียวนะคะเดินหลักหน่วยเนาะสูตรนี้นะคะได้5นะคะทุกคน สูตรนี้เนาะก็เป็นเพียงสูตรสั้นๆเนาะ เดินมาทั้งหมด5งวดนะคะงวดต่อไปเนาะถ้าไม่หลุดก็เป็นงวดที่6นะคะ คลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ